การเลี้ยงมดแดงนะครับ การให้อาหารมันนะ นี่นะครับ พอทำอาหารเสร็จทำที่ให้อาหารเสร็จมดแดงก็จะลงมากินอย่างนี้นะครับ นี่เขากำลังจะพากันลาก ลากอาหารขึ้นไปนะครับ วิธีการทำนะครับ วิธีการทำที่ให้อาหารของมดแดงนะครับ จะใช้ขวดสองใบนะครับ เจาะรู ไอตัวที่ให้อาหารนะ ตัวที่ให้อาหารไม่ต้องเจาะรูลึก ไม่ต้องเจาะรูให้มันสูงก็ได้นะครับ พอเจาะรูได้นะ เปิด เปิดฝาอย่างนี้นะครับ เปิดฝาแล้วทำอย่างนี้นะ นี่เป็นรู เพื่อที่จะเอาเศษอาหารมาวางไว้ตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวบังเวลาน้ำฝนลงมานะครับ ไม่ให้มัน มันเข้าไปในที่วางเราวางอาหารนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ที่ใส่น้ำอ่ะเจาะรู เจาะรูให้มันมีที่กักหน่อย ที่ใส่น้ำนี่เจาะรูกว้างได้นะ ที่ใส่น้ำเจาะรูอย่างนี้นะครับ ไปเติมน้ำก่อน เติมน้ำมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการห้อยถ้าใครไม่มีลวดนะครับ ไม่สะดวกเกี่ยวกับลวดใช้เชือกฟางนะครับ เชือกฟางเราขด ขดตรงปลายไว้ สักสองรอบ แบบนี้นะครับ พอขดได้แบบนี้เสร็จ เอาเชือกฟางใส่ลงไปแล้วครับ แล้วก็ ปิดฝา เราก็จะได้ที่ห้อยแล้ว ได้ที่ห้อยแล้ว ง่ายมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดู จุดที่จะแขวนกันเลยนะครับ ฮีโร่เลือกใช้กิ่งนี้นะครับ ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ฮีโร่จะให้อาหารโดยการใช้ เหยื่อ ปลาสับนะครับ ฮีโร่สับมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหยื่อลูกปลาด้วย วันก่อนไปดักกุ้งได้ลูกปลามานะครับ ถ้าเราสับละเอียดอ่ะ เขาจะ ยกไปกินง่ายนะครับ น้ำนี่พยายามหันหน้า หันหน้าเข้ามาหา กับลำต้นนะครับ แบบนี้นะ เขาจะเข้ามากินได้ง่ายนะครับ แล้วก็อาหารก็ตามที่เห็นนะ มันมันจะต่ำ เห็นไหม ตัดต่ำๆ แล้วเขาจะยก ออกได้ง่ายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่อาหารใส่น้ำนะครับ ส่วน วิธีการที่จะให้มดแดง มากินนะครับ คือเรา คือทีแรกอะ สวน สวนตรงนี้มันไม่มีมดแดงเลยนะ สวนตรงนี้มันไม่มีมดแดงเลยนะครับ ฮีโร่ไปเก็บมารัง เก็บรังอยู่รังหนึ่งเล็กๆครับ ฮีโร่เก็บมาแล้วมาปล่อยนะ แล้วก็ให้อาหารไปเรื่อย พอทุกวันนี้เนี่ยเห็นไหม นี่เขาเริ่ม พอเขาเริ่มมีอาหาร เขาก็จะอยู่กับเรานะครับเนี่ย เขาก็จะอยู่กับเรา เตรียมที่จะสร้างรังแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นรังหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็อีกรังหนึ่ง นี่นะครับเขาเตรียมจะชักใยกันแล้วเนี่ย ส่วนรังใหญ่ยังยังไม่มีนะครับ ก็แสดงว่าเขา ตัดสินใจที่จะอยู่กับเรานะครับ ถ้าเขาไม่อยู่เขาคงจะย้ายไปที่อื่นแล้วนะ เพราะว่ามีอาหารให้เขา เขาก็เลยพร้อมที่จะสร้างรังแล้วนะครับ อนาคตผมจะทำให้เขาสร้างรังกับใบยางนาเนี่ยนะครับ คือพยายามดึงอาหารไปไว้ในป่า ในสวนยางนานี้ให้มากที่สุดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ผล ได้ผล ได้ผลครับ เพื่อน นี่ ได้ผล นี่ไง นี่ไง เขาตัดสินใจสร้างรังแล้วครับ นี่ ได้ผล ได้ผล นี่ครับ ได้ผลครับ นี่นะ เขาสร้างรังแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จนะครับ สำเร็จเลย นี่นะครับ เขาม้วนใบสร้างรังแล้วนะครับ ถือว่าฮีโร่ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้า ถ้าจะให้เขา อยู่ในนี้แบบ เป็นรังใหญ่ๆนะ เราต้องเอาอาหารมาวางข้างล่างเลยนะ วางตรงนี้เลยนะ เขาจะ เขาจะมีการสร้างรังที่เร็วกว่าเดิมเยอะมากเลย แต่เหตุผลที่เราไป เอาอาหารไปไว้ไกลหน่อยคือ เพื่อที่จะให้เขาได้เดินออกมาข้างนอกนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ประมาณประมาณสามเมตรสี่เมตรครับ เหตุผลคือให้เขาเดินออกมาข้างนอกนะครับ เดินออกมา ใน อาณาเขตที่มันกว้างขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้เขา สามารถสร้างรังได้เต็มป่านี้ ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เขาก็หากินของเขานะ นี่นะ เขาคาบมดอยู่ตอนเนี้ย แต่ขนาดว่ายัง ยังไม่ได้เอาตัวล่อมานะ รู้สึกว่าเขาจะเริ่มมาแล้วนะครับเนี่ย ไม่รู้ลงมาถึงยัง อ๋อ ยังไม่มาถึง ยังไม่ถึง เออ รู้สึกว่าเขาจะเดินมาถึงนี่แล้ว อ่า เอาตัวเดียวไปล่อก็ได้นะครับ ตัวเดียววางตัวเดียว เดี๋ยวฮีโร่จับให้ดู เราได้ เฉลยศึกมาแล้ว <laughs> เป็นมดแดงทหารทหารนะครับ ปล่อยเลย พอมดแดงทหารลงมาก็เขาจะเริ่มสำรวจบริเวณนะครับ ว่าตรงนี้ปลอดภัยหรือเปล่าเขาขึ้นมาสำรวจข้างบนแล้ว ว่าตรงนี้ปลอดภัยหรือเปล่านะครับ เหมาะที่จะลงมา พาเพื่อนมาหาอาหารหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักหนึ่ง มาดูกัน ว่า เจ้ามดทหารตัวนี้จะพา เพื่อนๆ ของเขามากินอาหารที่เราวาง เหยื่อไว้ให้หรือเปล่านะครับ รอสักพักหนึ่ง ในระหว่างนี้เราจะทำ ที่ให้อาหารอีกหลังหนึ่งนะครับ อีกอีกจุดหนึ่ง จะทำที่ให้อาหารเพิ่มอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ฮีโร่ทำไว้นะครับ เสร็จแล้ว โอเค ไปใส่กัน เสร็จแล้วนะครับอีกที่หนึ่ง ซึ่งสังเกตว่าตรงตรงต้นนี้คือไม่มีมดแดงมาเลยนะครับ ไม่มีตัวเดินมาเลยนะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ตัวที่เราไปล่อไว้กัน ว่าจะมีตัวมาหรือยังนะครับ มันเขาไปตามเพื่อนมานะครับ นะ ใส่แป๊บเดียวเอง มาแล้ว นี่นะครับ มาแล้วครับ แป๊บเดียวเอง ประมาณ สี่นาทีห้านาทีเนี่ยมั้งเนี่ย เดี๋ยวอนาคตเขาก็จะมาเต็มอย่างนี้นะครับเนี่ย กินอาหารของเราอย่างนี้นะ ถ้าเขายังไม่มาอย่างนี้นะ เอาเอาโล่เลยครับ ไปเด็ดมาโล่เลย โล่ไว้สักพักเดี๋ยวเขาก็มาเอง ห้อยไว้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็ขึ้นมากินอยู่แล้ว พอสำเร็จ ทำเสร็จทุกขั้นตอนก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ เขาจะมากินเสร็จ อนาคตคือผมว่าตรงนี้ เขาต้องสร้างรังเพิ่มอีกแน่นอน เพราะว่ามันพุ่มสวยใบสวย นี่นะครับ มีอาหารมีน้ำ รับรองว่าเขาไม่หนีจากเราไปแน่นอนครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าชอบ เกี่ยวกับการเลี้ยงมดแดงแบบสไตล์ของฮีโร่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮีโร่สุรินทร์ด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปหาปลาครับ วันนี้ มาถ่าย มดแดงให้ดูก่อนเพราะว่าผมมาล่อเสร็จ แล้วมดแดงมันเข้าเยอะมันมีการที่จะทำจะทำรังเกิดขึ้น ผมก็เลยตื่นเต้น ก็เลยมาแชร์ ความรู้ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ